ค่ะวันนี้นะคะครูก็จะมาพูดถึงฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ซึ่งฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะคะก็คือฟังก์ชันที่ ไม่มีสมาชิกตัวหลัง ของสองคู่อันดับใดๆเหมือนกัน แต่สมาชิกตัวหน้าต่างกัน อ่ะยังไง สมมติว่า โดเมนของครูนะคะก็คือเซตของหนึ่งกับสอง range ของครูก็คือเซตของสามกับสี่ อ่ะ จะเป็นฟังก์ชันก็คือสมาชิกตัวหน้าต้อง ไม่ซ้ำถูกไหมคะ ถ้าซ้ำต้องไปดูว่าตัวหลัง เท่ากันหรือเปล่า ถ้าตัวหลังเท่าแสดงว่าเป็นฟังก์ชัน แต่ถ้าตัวหลังไม่เท่าก็แสดงว่าไม่เป็นฟังก์ชันถูกไหมคะ อ่ะสมมติว่าถ้าครูโยง หนึ่งไปหาสาม สองไปหาสามแบบนี้ จะเห็นว่าตัวหน้าของเราเป็นยังไง ไม่มีการใช้ซ้ำถูกไหมคะ เราก็จะได้ว่าเป็นเซตของคู่อันดับหนึ่ง สาม สอง สาม อ่ะ อันนี้เป็นฟังก์ชัน ทีนี้แล้วเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งหรือเปล่า ดูยังไง นักเรียนก็มาดูที่ตัวหลังค่ะ ตัวหลังก็คือ เรนจ์มีการใช้ซ้ำไหม มีก็คือสามถูกไหมคะ สามของเราตัวนี้มีการใช้ซ้ำ ถ้ามีการใช้ซ้ำนักเรียนก็ไปดูว่า ตัวหน้าเหมือนกันไหม อาจจะเห็นว่าตัวหน้าไม่เหมือนกัน ของคู่อันดับหนึ่งเป็นหนึ่ง ของอีกคู่อันดับหนึ่งเป็นสอง ถ้าตัวหลังซ้ำแล้วตัวหน้าไม่เท่ากันแบบนี้ จะไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ จะไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง ถ้าจะเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งต้องอ่าสมมุติ โดเมนคือเซตของ ของหนึ่งกับสอง range คือเซตของ สามกับสี่ อ่ะก็จะได้เป็นหนึ่งไปสาม สองไปสี่แบบนี้ โดเมนก็คือหนึ่งกับสองมีการใช้ซ้ำไหมคะข้อนี้ อาจจะเห็นว่า โดเมนไม่มีการใช้ซ้ำเนาะ ก็จะเป็นฟังก์ชัน แล้วเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งไหม นักเรียนก็ไปดูที่ตัวหลังค่ะ ตัวหลังของเรามีการใช้ซ้ำไหม อ่าตัวหลังอันนี้คือสาม ตัวหลังอันนี้คือสี่ จะเห็นว่าตัวหลังไม่มีการใช้ซ้ำ แบบนี้เราจะเรียกว่าฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ต่อไปเราไปดูวิธีการตรวจสอบว่า เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งไหม ทำยังไง วิธีที่หนึ่งค่ะ ให้ คู่อันดับ เอ ซี อยู่ในฟังก์ชัน และคู่อันดับ บี ซี อยู่ในฟังก์ชัน ถ้าพิสูจน์ได้ว่า A เท่ากับ B นะคะ แสดงว่าฟังก์ชัน f ของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ อ่ะ สมมติถ้าวาดเป็นแผนภาพเนาะ ปึ๊บ โดเมน โดเมน ก็คืออ่าถ้าครูเน้นโดเมนเป็นสีเหลืองเนาะ ก็จะได้ว่าโดเมนก็คือ A กับ B ถูกไหมคะ A กับ B ถ้า range อ่า range เป็นสีเขียว ถ้าครูเน้นเป็นสีเขียวก็จะได้ว่า range มีตัวเดียวก็คือตัวไหนคะ ตัว C อ่า range คือตัว C ทีนี้เรากำลังจะพิสูจน์ว่า คู่อันดับ อ่า คู่อันดับ A C กับคู่อันดับ B C เราจะเห็นว่าตัวหลังมันมีการใช้ซ้ำถูกไหมคะ ตัวหลังมีการใช้ซ้ำ ก็คือ อ่ะ ตัวนี้ก็คือเซตของคู่อันดับ A C กับ B C เนาะ จะเห็นว่าตัวหลังมีการใช้ซ้ำก็คือตัว C ของเรา ดังนั้นเราต้องไปดูที่ตัวหน้าว่ามันเท่ากันไหม ถ้าตัวหน้าเท่ากันก็คือ A กับ B เท่ากัน เราก็สรุปได้เลยว่าเป็นอะไรคะ เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง แต่ถ้าตัวหน้าไม่เท่ากันก็จะไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเอง ไปดูที่ตัวอย่างกันเลยค่ะ อ่ะ จงพิจารณาว่าฟังก์ชันต่อไปนี้เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งหรือไม่ ฟังก์ชัน f เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y อยู่ใน r คูณ r โดยที่ root x บวกสองบวกกับ root x ขออภัยค่ะ root y บวกสามเท่ากับห้า วิธีทำ ข้อหนึ่ง ให้คู่อันดับ A C อยู่ในฟังก์ชัน f แสดงว่า อ่า ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวครูเน้นสีนิดนึงเนาะ A ก็คือตัวหน้าถูกไหมคะ อ่ะ มาดูที่ตัวโจทย์ก่อนเนาะ ตัวหน้าของเราก็คือ x ใช่ไหม ตัวหลังก็คือ y อ่ะ ตัวนี้ถ้าเราให้คู่อันดับ A C อยู่ในฟังก์ชัน แสดงว่าตัวหน้าก็คือ A ตัวหลัง ตัวหลังก็คืออะไร ตัวหลังก็คือ C ถูกไหมคะ อ่ะ ก็แทนลงไปในสมการเลย ทีนี้บรรทัดต่อมาค่ะ ให้คู่อันดับ B C อยู่ในฟังก์ชัน แสดงว่าโดเมนก็คือ B range ก็คือ C อ่ะ จะได้แบบนี้เนาะ เท่ากับห้า เราจะเห็นว่า range range ก็คือตัวอะไรคะ เหมือนกัน range ก็คือตัว C เหมือนกัน แสดงว่าถ้า C มีการใช้ซ้ำใช่ไหม เราก็ต้องไปดูที่ตัวหน้า ตัวหน้าก็คือตัว A กับตัว B ตัว A กับตัว B เท่ากันหรือเปล่า ถ้า A กับ B เท่ากัน ก็จะสรุปได้ว่าเป็นฟังก์ชันนั่นเอง จากสมการ หนึ่ง และ สอง นะคะ หนึ่ง ตรงนี้ สอง ตรงนี้ เราจะเห็นว่าจากสมการตัวนี้มันเท่ากับอะไร เท่ากับ ห้า สมการตัวที่สองก็เท่ากับ ห้า แสดงว่าเราก็จับ root a บวกสอง บวกกับ root c บวกสาม เท่ากับ root b บวกสอง บวกกับ root c บวกสาม อ่ะ ทีนี้จะเห็นว่าตัว อ่ะ เดี๋ยว ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ กับตัวนี้ ถ้าครูย้าย ย้ายจากตรงนี้จากบวกมาเป็นลบ มันก็จะมาลบกับตัวนี้พอดีใช่ไหมคะ ก็จะเหลือแค่ อ่ะ root a บวกสอง เท่ากับ root b บวกสอง อ่ะ บรรทัดนี้ อ่ะ root a บวกสอง เท่ากับ root b บวกสอง แสดงว่าใน root ก็คือ a บวกสอง ก็จะเท่ากับ b บวกสอง ย้ายสองไปอะไร จากบวกย้ายไปลบ มันก็จะเป็นยังไงคะ ก็จะลบกันเหลือศูนย์พอดี เราก็จะได้ว่า a a เท่ากับอะไรคะ a เท่ากับ b a ของเราเท่ากับ b แสดงว่าเป็นยังไง f ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเอง ข้อสองค่ะ ฟังก์ชัน g เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y อยู่ใน r คูณ r โดยที่ y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x บวกหนึ่ง อ่ะ เราจะมาตรวจสอบว่าฟังก์ชัน g ของเรานะคะ เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งไหม ทำยังไง อ่ะ ให้คู่อันดับ A C อยู่ในฟังก์ชัน g แสดงว่าโดเมน อ่ะ ตัวโจทย์โดเมนก็คือตัว x ถูกไหมคะ range range ก็คือตัว y ตัวนี้ อ่ะ แสดงว่าโดเมนก็คือตัว a range ก็คือตัว c เนาะ ต่อไปค่ะ ให้คู่อันดับ บี ซี อยู่ในฟังก์ชัน g แสดงว่าโดเมนก็คือตัว b range ก็คือตัว c อ่ะ เราจะมาดูว่าเราจะเห็นว่า range ของเราก็คือตัว c ถูกไหมคะ ตัว c เนี่ยมันถูกใช้ซ้ำใช่ไหม ก็คือ c มันไปจับกับ a แล้วก็ c ไปจับกับ b แสดงว่าถ้าจะเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง ตัวหลังเหมือนกัน ตัวหน้าก็ต้องเหมือนกัน แสดงว่าเราจะดูว่า a กับ b มันเท่ากันหรือเปล่า ถูกไหมคะ ต่อไป จากสมการที่หนึ่งและสมการที่สองนะคะ เราจะเห็นว่าเท่ากับอะไร สมการที่หนึ่งกับสมการที่สองเราจะเห็นว่ามันเท่ากันถูกไหมคะ ก็คือเท่ากับ c ดังนั้น ดังนั้น ค่าสัมบูรณ์ของ a บวกกับหนึ่งก็จะเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ b บวกกับหนึ่ง จากนั้นนะคะครูย้ายจากบวกหนึ่งใช่ไหม ตัวนี้ย้ายมาฝั่งนี้ก็จะย้ายมาลบมันก็จะตัดกันถูกไหมคะ อ่า ก็จะตัดกัน ก็จะเหลือแค่ค่าสัมบูรณ์ของ a เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ b ซึ่งเราไม่สามารถสรุปได้ว่า a เท่ากับ b เพราะว่าอะไร เพราะว่าค่าสัมบูรณ์ของ a สมมุติว่าถ้าครูนะคะให้ a เท่ากับหนึ่ง b เท่ากับลบหนึ่ง เราจะพบว่าค่าสัมบูรณ์ของหนึ่งเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของลบหนึ่ง แต่ว่าหนึ่งก็คือ a ของเราไม่เท่ากับลบหนึ่ง ถูกไหมคะ อ่า อีกครั้งนะ ถ้าเราให้ a เป็นหนึ่ง b เป็นลบหนึ่ง จากสมการค่าสัมบูรณ์ของ a ก็คือค่าสัมบูรณ์ของหนึ่ง เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ b ก็คือค่าสัมบูรณ์ของลบหนึ่ง อ่ะ มันเท่ากัน แต่ a ก็คือหนึ่ง ไม่เท่ากับ b ก็คือลบหนึ่ง ถูกไหมคะ ดังนั้นฟังก์ชัน g ไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง ต่อมาวิธีการตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งไหม วิธีที่สองนะคะ ก็คือให้ เอฟ เอ เท่ากับ เอฟ บี ถ้าพิสูจน์ได้ว่า a เท่ากับ b นะคะ ก็จะแสดงว่าฟังก์ชัน f เนี่ยเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเอง วิธีที่สามค่ะ ตรวจสอบได้โดยการแทนค่า y ในเงื่อนไขของฟังก์ชัน ก็มาพิจารณาว่าถ้าแทนค่า x ขออภัยค่ะ ถ้าแทนค่า y หนึ่งค่าแล้วสามารถหาค่า x ได้เพียงค่าเดียว แสดงว่าฟังก์ชันดังกล่าวนะคะ ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง แต่ถ้ามี y บางค่าที่กำหนดให้ค่า x มากกว่าหนึ่งค่า แสดงว่าฟังก์ชันดังกล่าวก็ไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองค่ะ อ่ะ เราไปลองดูตัวอย่างกันเลย จงพิจารณาว่าฟังก์ชันใดต่อไปนี้เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง มาดูที่ข้อหนึ่งค่ะ ฟังก์ชัน f เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y อยู่ใน r คูณ r โดยที่ f(x เท่ากับ สี่ x ยกกำลังสองลบหนึ่ง อ่ะเรามาพิจารณา f(x เท่ากับ สี่ x ยกกำลังสองลบหนึ่งนะคะ f(x ก็คืออะไร ก็คือ y y เท่ากับ สี่ x ยกกำลังสองลบหนึ่ง เราจะพบว่ากรณีที่เราเลือกแทนค่า y นะคะ เราเลือกแทนค่า y เป็นสามอ่ะเราเลือกแทนค่า y เป็นสาม แล้วก็แทนไป y เป็นสาม ก็จะได้ว่าสามเท่ากับอะไรคะ เท่ากับ สี่ x ยกกำลังสองลบหนึ่ง ทีนี้จากลบหนึ่งย้ายไปฝั่งนี้ก็จะเป็นอะไรคะ ก็จะเป็นบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่งได้สี่อ่ะครูก็สลับฝั่งสี่มาฝั่งขวา ฝั่งนี้เหลือ สี่ x ยกกำลังสองมาฝั่งซ้าย จะได้ว่า สี่ x ยกกำลังสองเท่ากับสี่ จากนั้นสี่ตัวนี้มันคูณอยู่ครูย้ายไปฝั่งนี้ไปหาร สี่หารด้วยสี่เหลือหนึ่ง ดังนั้น x ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่ง ซึ่งเราจะพบว่า x ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่ง x เป็นอะไรได้บ้าง อ่ะ x ก็เป็นได้ทั้งหนึ่งและลบหนึ่งถูกไหมคะ หนึ่งยกกำลังสองก็ได้หนึ่ง ลบหนึ่งยกกำลังสองก็ได้ ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองก็ได้หนึ่ง แสดงว่า y ของเราเนี่ย y เท่ากับสามใช่ไหมคะ y อย่างน้อยหนึ่งค่าของเราเนี่ยที่แทนในสมการตัวโจทย์แล้ว เราจะได้ว่าเราได้ x เกินหนึ่งค่าก็คือในข้อนี้เราได้ x สองค่าก็คือ x เป็นหนึ่งและลบหนึ่งถูกไหมคะ แสดงว่าฟังก์ชันของเราก็ไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเอง ข้อสองค่ะ ฟังก์ชัน g เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y อยู่ใน r คูณ r โดยที่ y นะคะเท่ากับ สอง x บวกสาม อ่ะแล้วก็มาพิจารณาสมการที่เขาบอกว่า y เท่ากับ สอง x บวกสาม นะคะ อ่ะเราจะพบว่าแต่ละค่าของ y ที่เป็นจำนวนจริงนะคะ เราลองแทน y เป็นอะไร เป็นอะไรก็ได้ที่เป็นจำนวนจริง แทน y เป็นลบหนึ่ง เป็นศูนย์ เป็นหนึ่ง เป็นอะไรก็ได้ เราจะได้ว่าไม่ว่าจะแทน y เป็นอะไร เราก็จะได้ x เพียงหนึ่งค่า ดังนั้นเราก็สรุปได้เลยว่าฟังก์ชันฟังก์ชันตัวนี้นะคะ เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเอง วิธีการที่สี่ค่ะ จะตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งไหมนะคะ ตรวจสอบได้โดยการเขียนกราฟแล้วลากเส้นขนานกับแกน x อ่ะ ลากเส้นขนานกับแกน x ให้ตัดกราฟของฟังก์ชัน ถ้าไม่มีเส้น ถ้าไม่มีเส้นใดเส้นหนึ่งตัดกราฟของฟังก์ชันเกินหนึ่งจุดนะคะ แสดงว่าฟังก์ชันดังกล่าวนะคะ เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ อ่ะ ยังไงเราลองมาดูสมมุติว่ากราฟของครูปึ๊บ อ่ะ สมมุติว่ากราฟของครูเป็นเส้นตรงแบบนี้ อ่ะ ครูจะตรวจสอบว่า กราฟตัวนี้เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งไหม ก็คือวิธีการก็คือครูนะคะ ก็ต้องลากเส้นให้ขนานกับแกน x แกน x ก็คือแกนไหน แกนนอน อ่ะ ครูลากเส้นให้ขนานกับแกน x ให้ตัดกราฟ แสดงว่าครูต้องลากตรงไหนคะ อ่ะ ตรงนี้ จะเห็นว่าพอครูลากแล้วปุ๊บ เส้นสีม่วงมันตัดกับเส้นกราฟของครูกี่จุดคะ อ่ะ มันตัดกันที่จุดนี้กี่จุด หนึ่งจุด อ่ะ ถ้าตัดเพียงหนึ่งจุด แสดงว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง แต่ถ้า อ่ะ สมมุติกราฟ อ่ะ เป็นแบบนี้ อันนี้แกน แกน y แกน x ถ้ากราฟครูเป็นลักษณะนี้ พาราโบลาหงายใช่ไหมคะ พาราโบลาหงาย เป็นฟังก์ชันไหม เป็นฟังก์ชันเนาะ วิธีการ อ่ะ ทบทวนนิดนึง วิธีการตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันก็คือ ลากให้ขนานกับแกน y ดูว่าตัดกี่จุด ถ้าหนึ่งจุดเป็นฟังก์ชัน ถ้ามากกว่าหนึ่งจุดไม่เป็นฟังก์ชัน แต่อันนี้ถ้าจะตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งไหม ต้องลากให้ขนานกับแกน x ให้ตัดกราฟ อ่ะ แสดงว่าเราก็ต้องลากตรงนี้ถูกไหมคะ ขนานกับแกน x ตัดกราฟกี่จุด เราจะเห็นว่ามันตัดกันที่จุดนี้ แล้วก็ตัดกันที่จุดนี้ มากกว่าหนึ่งจุด แสดงว่าถ้าแบบนี้จะไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แบบนี้ไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง เรามาลองดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ให้ f เท่ากับฟังก์ชัน f เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y อยู่ใน r คูณ r โดยที่ y เท่ากับ สอง x ยกกำลังสองลบหนึ่ง จงพิจารณาว่าจากกราฟของฟังก์ชัน จากกราฟของฟังก์ชัน f ว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งหรือไม่นะคะ วิธีทำค่ะ จากเงื่อนไขของฟังก์ชันก็คือ y เท่ากับ สอง x ยกกำลังสองลบหนึ่ง กราฟจะเป็นลักษณะไหนเอ่ย กำลังสองเป็นพาราโบลาถูกไหมคะ อ่ะ กำลังสองตัวนี้เป็นพาราโบลา หงายหรือคว่ำ หน้า x ยกกำลังสองเป็นบวก แสดงว่ากราฟของเราเป็นพาราโบลาหงาย อ่ะ อันนี้แกน y อันนี้แกน x พาราโบลาหงาย จุดยอดอยู่ที่ไหนคะ จุดยอดของเรา อยู่ที่คู่อันดับ ศูนย์ ลบหนึ่ง อ่ะ ตรงนี้เป็นศูนย์เนาะ ลบหนึ่ง ลบหนึ่งก็คือตรงไหนเอ่ย ด้านล่างเนาะ ลบหนึ่ง อ่า แสดงว่าจุดยอดอยู่ตรง ศูนย์ ลบหนึ่ง พาราโบลาหงายเอาคร่าวๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เปิดบน ทีนี้เราจะตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งไหม ก็คือลากเส้น อ่า เหมือนอย่างข้อที่ครูยกตัวอย่างเมื่อกี้เลย ลากเส้นให้ขนานกับแกน x ให้ตัดกราฟของเรา อ่า เดี๋ยวเส้นครูเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู ลากเส้นให้ขนานกับแกน x ตัดกราฟ จะเห็นว่ามันตัดกราฟกี่จุดคะ หนึ่ง สอง ตัดมากกว่าหนึ่งจุด แสดงว่าไม่ใช่ฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง แสดงว่าไม่ใช่ฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเอง